เราแค่วันนี้มาต่อวงจร
เห็นว่าฝั่งขึ้นนำที
สตาร์เดลต้าแบบ
เดี๋ยวละ
Manual นะครับ
เดี๋ยวของเรา
เอาไปต่อแล้ว
เออ
ใจเย็นครับจาน
เออใจเย็นผมหมดเวลาห้าโมงต่อโอทีผม
โอ้
แต่ข้ามนี้มันเลิกห้าโมง
ไม่เอาไม่เอาก่อนนะ
อ่า
ต่อห้าโมง
บอครับบอครับ
เอาครับเอา เออเอาหาทางให้เอง
อ่านี่
ตอนไหนครับบอ
ก็
แบบนี้แกกระสุนแล้วดอมเนี่ย
นี่ครับ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog สอนเพื่อนต่อวงจรนะฮะ
ได้แล้วกูถือกล้องแล้วมึงทำไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไหม
บอกอี
เอาไหมเดี๋ยวทำท่า
มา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 ขัดใจขัดใจขัดใจ
อยากเรียนกว่า
ไปไปกล้องกล้องต่อแล้ว
นี่ครับ เทพเจ้าเขาลงแล้วองค์ลงเลย
นี่คนนำครับ คนต่อ
เพื่อนผมอาจจะไม่เซียนเท่าไหร่ผมเลยมาช่วยเพื่อนต่อนิดนึงนะฮะ
ไม่ได้การถ่ายคลิปหาเทอ่ะ เมียนะ
มันใช่กี่สวิตช์มันใช่กี่สวิตช์นะตอนมันใช่กี่สวิตช์บะ
ตอนสามสวิตสามสามสวิตสามอาจำได้สามสวิต
คือมันแยกอีได้แต้มแน่นอนแต่ว่ามันไม่สามารถมีใครมันไม่สามารถมีใครที่แบบยาก
หาเก็บมาไหนนี่
เก็บเลยเก็บเลย
แบบ แบบเขาว่าเอาตรงนั้นตรงนั้นแม่นๆได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนาะ
เอาเอาสายมาฟังนี่ด้วยเด้อ
บ้า เนี่ยมาดีแล้ว
สารสวิตนะครับ มันเป็นสารสวิตนะครับแน่นอนนะครับ
ได้หาถ่ายคลิปเทอ่ะ
นี่มันโยนเองเหรอ
เรื่องถ่ายคลิปเหรอ
ไม่ได้สองตัวอ่ะ
มึงเคยหานะคนถ่ายคลิปแบบเฟี้ยวๆเร็วๆ
ไว้อยู่มาพูดเนี่ยมาสมองกว่าเลย
หายืนหายืนอยู่บุญนี่เป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม กับการคีย์โปรแกรมแหมสองนาที ประมาณเกินเพอเกิน
ไอ้เยชีโปรแกรมสตาร์ทต่อวงจรเลี้ยงเหมือนดับ
ตัดเสียงก่อน
มาตัดหายใจเสียงอะ อะไรฮะไปตัดเสียงเป็นเพลงอันนี้เลตาเลเตด้วย เดสปาเลซาลังเกเว
มันจบแล้วอนาคิน มันหมดเวลาแล้ว
ไอ้เกมเมื่อกี้เริ่มแต่พอแล้ว
ยังว่า ยังไปได้ต่ออีก
เดี๋ยวทำไมเติมทางไปกันนะ
เพื่อนกูใจเย็น แต่กูใจร้อน
เออ
ดีพี่
ยุกูกูไม่ใช่มอน
เอาได้นะหมายแล้วได้ว่ามีห้ามเดี๋ยวเลย
กูไม่ใช่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมห้ามมัน
อยู่ที่ห้างหรือวะ
นะ มันต้องห้ามแล้ว
นี่นะ นี่นะแขนแขนมึงกับแขนกูแม่งเหมือนกันเลยครับ
สตาร์เดลต้ามัน เจอกี่มอเตอร์ปะ
ไอ้อยู่ที่ห้างกับมัน
สามเฟสตัวเดียวมันก็
เออสามเพจต่อเดียวอ่ะ
เมื่อร้านเมื่อร้าน
สตาร์เดลต้าใช่สามเพจต่อเดียวอ่ะ
ฮะ
สตาร์เดลต้าใช่
ไม่ไม่ทำไม่ตัวเดียว
เย้
เออใช้
มันเป็นการบูส
เดียว
บูสเตอร์
แล้วใจ
เอาแบบนี้มา
แม็กกี่ตัว
ไม่
เจ็ดตัว
ตัวสามตัววะ
สองหรือสาม
สามก็สองมาแท่ง
ฮะ
จะไม่กี่ตัวก็ลืมว่ะ
สาม
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ
อ๋อ
สกาเลเก๋มึงไง
แล้วไข่ย่านี่มันเลย
เอาฮะกะ
เออ
ลิ้นบัดดีตาบัดดีอ่ะ
เอาแชมป์ยิ้มหน่อยเอาแชมป์ยิ้มไหม
อย่าเลย
อาทิตย์อย่างว่ะ
ไม่สน เอาให้กูเหลือสาม
อันยามันรุดมานี่
ก็พอ
อ๋อ
มันเริ่มไปแล้วนี่ทีละน้อยละ ตั้งแต่เขาผิดหัวกับเมียเขาก็ไปทีละน้อยแล้ว
รอเวลา
เดี๋ยวเกี่ยว
กูจะได้ชำระแค้น กับแดนชำระอาบาป อัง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 
ชื่อแฟนเก่ากูสัตว์
อ้าว ไม่เกี่ยว กูร้องเพลง Free Fire
ห้ากระเจ็บเป็นไง เขามาฮักห้า
ว่าเขาว่าฮาคิงคิงต้องกลับไปเล่น Free Fire อะ
ได้กัน มาจากไหนเห็นนี่
รีเลย์ไงรีเลย์ลาย ลายอ่ะ ไม่ใช่กี่ตัวแม็กอะสามอ่ะ เมื่อคุณถ่ายคลิปไม่เต็มใจ ถ่ายไปเลยอ่ะ
สายไปนามุดโอ้มาบอกเอาไว้นี่เด้อ
อะไรนะมันก็เก็บ มันก็เก็บดีอยู่นะ ดิน ดินกี้กี้กี้หันหน้ามาครับว่าดินยิ้มมาหน้าเมื่อกี้ นายข้า มิใดเจ้า จะเอาหรือ ข้าจะคอยบำเพ็ญ คุยขยะหาเศษอาหาร สีแดง
กูอยากติดกะลี ลอยคลิปโดน เหยียงอ๋อย
จริงเหรอ
เสียแผลเร็ว งาน
เราไปเซ็นเซอร์เหรอ อืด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  ติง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  คลิปแรกที่กูถ่ายตรงนี้ แต่สุดท้ายก็เคยเรื่องของคนให้ชนแก้ว หมดตัวและใจ ยกให้เธอเป็นโชคขวัญ แป๊บครับจานแป๊บครับอย่างนี้เดี๋ยวแล้วแค่ต่อมอเตอร์ครับจาน
ลูกละเนี่ย
ตัดมาเป็นยังเนาะเดี๋ยวไปตัดเอาตัดตอนตีห้าโมง
อืมได้
ที่พอหมดเลย
โอ้วันชี
ทำไมมาหมุนอ่ะ
ได้ตัดคลิป
เออผู้ดัง นี่ความหมุนแล้วมึงไม่เข้านั่นเหรอ
อะไร
โอเวอร์โดสอ่ะ
ไม่เดี๋ยวลากเดี๋ยวลากมา
เอาเหรอ
โอ้สร้างมามีไหนโทรมามีไหนตั้งมาสักคน
ไอ้คิงมันมี
นี่เนาะ
มันเหลือเครียดนะ
มีแค่โทรศัพท์มีไหน
โทรศัพท์มีไหนเจ้าเจ้า
เนี่ยโดนยึดกับอ่ะ
เอาหมัก
ไอสัตว์ขากูอ่อนเลย
จัดให้หนึ่งอีริน
เนี่ยหัวหน้ากูจะส้มตูนเลยอ่ะ หัวหน้าตูนกูโดนเส้นตูน
ที่มันใจมันก็มันจะสอนสวิ
เฮ้ยคัตเตอร์สู้หาหมูมันมาได้กันมาฮันล็อกแล้ว
นะฮะต่อสู้มันเป็นสตาร์เดลต้าแม่นก็
อืม กูเชื่อ ต่อไปเลย บ๊อบช่างมัน
ฟ้านะบอก
บ๊อบปุ๊บแล้วกูค่อยไปตัดต่อคลิป
เก้าห้าเก้าห้าบอกนะ
ต่อคลิปไงดีวะให้มันหมุน
มาที่ผมจริงนะ ที่มันแพ้ปีกแบบนี้ ว่าเนี่ย อย่างเงี้ยแต่ มันต้องมีของ
เอาพี่ชิมาอยู่ห้องนี่เจ้าสาวกับมาใส่ปะ ตัวเหี้ยอะไรมาเรียนเนี่ย
เช็คก่อนเหรอ
อืมเช็คก่อนก็ได้หรอ
มา
เบอร์ครับ
ดอดอก็รักปิงนะครับ
ครับ
ไม่หมุนนะครับ